ยายยิ้มใส่กล้องหน่อยยาย ทำคอนเทนต์กันหน่อยยาย
อะไร
ยิ้มใส่กล้องหน่อยทำคอนเทนต์กันหน่อย บอก ยายบอกเพื่อนๆในโซเชียลหน่อยดิวันนี้ยายจะไปไหน อ่ะ ยายจะไปเที่ยวไหนบอกเลย บอก <laughs> ฮะเดี๋ยวจะเอาไปลงเนี่ยเอาไปลงโซเชียลเนี่ยไอ้ที่ที่เห็นเขาทำคลิปไงที่แบบเล่นกับแม่เล่นกับคนสูงวัยไงก็ทำคลิปทำคอนเทนต์กัน ยายจะไปทำอะไรวันนี้ยายจะไปเที่ยวไหนลูกพาไปเที่ยวไหน นะ แม่มันเล่น เดี๋ยวดังแบบ
จะนอน
แม่จะนอน เดี๋ยวดังแบบว่าคนมาดูรู้จักเจ๊ตุ๋ยแบบโอ้เป็นล้านเลยนะ ยอดวิวคนดูเป็นล้านเลยนะ ยายยิ้มใส่กล้องหน่อยยาย ทำคอนเทนต์กันหน่อยยาย
อะไร
ยิ้มใส่กล้องหน่อยทำคอนเทนต์กันหน่อย บอก ยายบอกเพื่อนๆในโซเชียลหน่อยดิวันนี้ยายจะไปไหน อ่ะ ยายจะไปเที่ยวไหนบอกเลย บอก <laughs> ฮะเดี๋ยวจะเอาไปลงเนี่ยเอาไปลงโซเชียลเนี่ยไอ้ที่ที่เห็นเขาทำคลิปไงที่แบบเล่นกับแม่เล่นกับคนสูงวัยไงก็ทำคลิปทำคอนเทนต์กัน ยายจะไปทำอะไรวันนี้ยายจะไปเที่ยวไหนลูกพาไปเที่ยวไหน นะ แม่มันเล่น เดี๋ยวดังแบบ
จะนอน
แม่จะนอน เดี๋ยวดังแบบว่าคนมาดูรู้จักเจ๊ตุ๋ยแบบโอ้เป็นล้านเลยนะ ยอดวิวคนดูเป็นล้านเลยนะ ยายยิ้มใส่กล้องหน่อยยาย ทำคอนเทนต์กันหน่อยยาย
อะไร
ยิ้มใส่กล้องหน่อยทำคอนเทนต์กันหน่อย บอก ยายบอกเพื่อนๆในโซเชียลหน่อยดิวันนี้ยายจะไปไหน อ่ะ ยายจะไปเที่ยวไหนบอกเลย บอก <laughs> ฮะเดี๋ยวจะเอาไปลงเนี่ยเอาไปลงโซเชียลเนี่ยไอ้ที่ที่เห็นเขาทำคลิปไงที่แบบเล่นกับแม่เล่นกับคนสูงวัยไงก็ทำคลิปทำคอนเทนต์กัน ยายจะไปทำอะไรวันนี้ยายจะไปเที่ยวไหนลูกพาไปเที่ยวไหน ไป แม่มันเล่น เดี๋ยวดังแบบ
จะนอน
แม่จะนอน เดี๋ยวดังแบบว่าคนมาดูรู้จักเจ๊ตุ๋ยแบบโอ้เป็นล้านเลยนะ ยอดวิวคนดูเป็นล้านเลยนะ